ปาริจิตนาคาศรัทธา บนความตาย ข้อเท็จจริงหนึ่งที่เราจะต้องยอมรับก็คือการก่อสร้างปาริจิตนาคราชเกิดขึ้นหลังจากการตายและการตกเป็นจำเลยของคุณชัยพลวิภารวมถึงศาลนั้นยังไม่มีคำพิพากษาเป็นที่สุดในคดีความนี้ด้วยแต่เราสิ ตัดสินใคร ไปแล้วหรือยังและอีกหนึ่งความจริงที่เราจะต้องยอมรับก็คือการเผยแพร่เนื้อหาของคดีเรื่องราวผ่านสื่อการถูกสงสัยถูกกล่าวหาก่อนการปรากฏของพยานหลักฐานที่จะชี้ความผิดนำมาซึ่งความสงสารเห็นอกเห็นใจจากคนในสังคมที่มีต่อชะตากรรมของคุณชัยพลวิภาและครอบครัวจนสามารถดึงเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของอารมณ์ร่วมในทางคดีความสร้างผลลัพธ์กลุ่มก้อนบุคคลที่มีความแตกแยกทางความคิด และมีสิ่งที่อยู่ตรงกลางคือกฎหมายกลุ่มก้อนบุคคล จากผลลัพธ์ความรู้สึกของคนทางสังคมผนวกรวมกับความเชื่อความศรัทธาที่มีอยู่เป็นทุนเดิมในเรื่องพญานาคจึงเป็นการนำผู้ที่มีความเชื่อในเรื่องพญานาคจากอีกซีกโลกหนึ่งมาพบเจอผู้ที่มีความเชื่อ เดียวกันศรัทธาและความเชื่อนั้นไม่ได้ยึดติดว่าผู้ใดเป็นผู้สร้างต่อให้ผู้สร้างนั้นเป็นคุณชัยพลหรือไม่ใช่คุณชัยพลหรือแม้แต่ต่อให้เขาถูกพิพากษาความผิด ความเชื่อก็จะยังคงเป็นความเชื่อศรัทธาก็จะยังคงเป็นศรัทธา พญานาคก็จะยังคงเป็น พญานาคอยู่ดีประติมากรรมปูนปั้นรูปพญานาคปาริจิตนาคราชไม่มีความผิดฐานฆาตกรรมผู้อื่นและเป็นเพียงผลพวง ของความเชื่อความศรัทธาเท่านั้น ในเชิงสัญลักษณ์ของความสูญเสียนั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ไม่ใช่ความคิดหรือมุมมองในแง่ลบของผู้สูญเสียที่มีต่อประติมากรรมปูนปั้น รูปพญานาคปาริจิตนาคานี้แต่อย่างใดแต่นี่คือนัยยะสำคัญของผู้ที่ผ่านประสบการณ์เหตุการณ์ที่เลวร้าย รวมถึงสูญเสียบุคคลที่รักภาวะการบาดเจ็บทางความรู้สึกและบอบช้ำทางจิตใจซึ่งเขาเหล่านี้จะหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่ทำให้นึกถึงเหตุการณ์นั้นๆไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงหรือแม้แต่วันสำคัญสิ่งแวดล้อมรูปแบบสัญลักษณ์ต่างๆเพื่อความปลอดภัยทางด้านจิตใจและอารมณ์นั่นเอง คนมองข่าว มองในมุมเขามองในมุมเรา มองอย่างเป็นกลางมองอย่างเข้าใจ มองแล้วได้อะไร และให้อะไรกลับไปในมุมมองความศรัทธาต่อตนเองเป็นสิ่งที่ควรมีและควรหาให้เจอ เพราะถ้าเราไม่ศรัทธาต่อตนเองแล้ว คุณค่าของเราจะหมดไปทั้งในที่ลับและที่แจ้ง ความศรัทธานั้นมีคุณค่าอนันต์ ต่อให้เราไม่ศรัทธาสิ่งใดเลย หรือแม้แต่เสื่อมศรัทธาต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่จงอย่าลืมและเสื่อมศรัทธาที่มีต่อตัวเอง กราบสวัสดีทุกท่านด้วยความเคารพครับ